สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายกุ้งมาแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะยายกุ้งก็นำข่าวมาอัปเดตค่ะ บอสบอยฟาดหนักเลยค่ะนะคะสำหรับผู้ที่นำคลิปวิดีโอนะคะที่ตัดต่อนะคะ ไปลงที่เว็บไซต์การพนันค่ะ มีเว็บไซต์การพนันออนไลน์อันหนึ่งนะคะ มาตัดต่อคลิปวิดีโอ ที่บอสบอยให้สัมภาษณ์แกกับคุณซีศิวัฒน์นะคะ เรื่องเกี่ยวกับต่างๆนานานะคะ แล้วก็เอาไปลงทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะ บอสบอยก็ได้แจ้งความดำเนินคดีแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องคะกำลังดำเนินคดีค่ะ เป็นกรณีตัวอย่างค่ะพี่น้องนะคะ การตัดต่อคลิปเข้าเจ้านะคะ เอาไปเทศให้เข้าเจ้าเสียหายค่ะพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสบอยแล้วก็ซ้อแอนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย